ปีชงอุตสาหกรรมรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนจากค่ายไหนของทวีปทั่วโลกยังต้องปลดพนักงานต่อไปและนี่ก็คือแบรนด์ที่เป็นขนาดใหญ่เบอร์หนึ่งในประเทศฝรั่งเศสเมืองน้ำหอมปลดพนักงานครั้งใหญ่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชมครับ รู้จักชื่อยี่ห้อเรโนไหมฮะคือเรโนนี่เคยเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยอยู่พักหนึ่งมีโชว์รูมด้วย แต่หลังจากนั้นก็หายไปเลยนะครับแต่ว่าเรโนเนี่ยก็เป็นแบรนด์รถยนต์ในหลายๆประเทศของสหภาพยุโรปเนี่ยเขาก็มีการใช้แบรนด์ยี่ห้อนี้อยู่ทีนี้เมื่อคืนก็ต้องตกอกตกใจกันแล้วครับในเมื่อค่ายผู้ผลิตรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศฝรั่งเศส แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกจากประเทศฝรั่งเศสที่มีชื่อว่าเรโนเนี่ยนะครับประกาศปลดพนักงานครั้งใหญ่ ทีนี้ครั้งใหญ่ของเขาอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าไอ้การที่คิดว่าเป็นครั้งใหญ่เนี่ยนะฮะมันต้องเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นหมดเลยนะครับปรากฏว่าการปลดพนักงานครั้งนี้ของเรโนเนี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ ใหญ่ไหมล่ะฮะ ทีนี้จะเป็นจำนวนหัวเนี่ยมันประมาณสามร้อยคน ประมาณสามร้อยคนเลยนะฮะทีนี้สามร้อยคนเนี่ยนะครับเป็นพนักงานคิดเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนการจ้างงานทั้งหมดก็มีทั้งพนักงานประจำและพนักงานสัญญาว่าจ้างนะครับการปลดพนักงานครั้งนี้เนี่ยนะครับถ้ารวมจำนวนพนักงานทั้งหมดเนี่ยนะมัน สองพันสามร้อย คนและ สองพันสามร้อย คนเนี่ยนะครับ เฉพาะแค่โรงงานแห่งเดียวที่ตั้งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศฝรั่งเศสของเรโนนะฮะเราก็มาดูกันครับว่าเป็นโรงงานแห่งไหนนะครับปรากฏว่าโรงงานแห่งนี้นี่นะฮะ ที่อยู่ทางภาคเหนือของประเทศฝรั่งเศสเนี่ยนะครับคือโรงงานที่มีชื่อว่าซันโดวิลตั้งอยู่ในแคว้นนอร์มังดีของประเทศฝรั่งเศสของเรโนเนี่ยนะครับโรงงานแห่งนี้เนี่ยเขาจ้างพนักงานทั้งหมด สองพันสามร้อย คนก็ประกอบไปด้วยพนักงานประจำนะ full time เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนและเป็นพนักงานแบบสัญญาว่าจ้าง หกร้อย คน เพราะฉะนั้นการปลดพนักงานครั้งใหญ่ของเขาไม่ว่าจะคิดแบบรวมทั้งพนักงานประจำกับสัญญาว่าจ้าง สองพันสามร้อย เนี่ยก็เท่ากับว่าตกงานเท่าไหร่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ครั้งใหญ่ ทีนี้ปรากฏว่าฝ่ายสื่อสารองค์กรของเรโนก็ออกมาบอกนะครับว่ายืนยันว่าข่าวนี้ข่าวจริง และทีนี้การปลดตรงนี้จะปลดไปที่พนักงานสัญญาว่าจ้างที่แคว้นนอร์มังดีของเรโนเนี่ยเขาว่าจ้างหกร้อยปลดสามร้อยก็จะเท่าไหร่ เท่ากับปลดพนักงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหแสดงว่าสถานการณ์ของตลาดรถยนต์โดยเฉพาะอย่างค่ายเรโนก็ดีในฝรั่งเศสก็ดีในยุโรปดีเนี่ยยังไม่มีสัญญาณฟื้นในสองเดือนที่ผ่านมาเลยนะฮะเรื่องนี้ได้รับการตอบย้ำชัดเลยจากประธานของบริษัทเรโนฝรั่งเศสครับมีชื่อว่านายชองโดมินิกเซนาดนะฮะแกบอกงี้ครับ ตั้งแต่ต้นปีนี้นะจนถึงปัจจุบันเนี่ยข่าวนี้ออกมาเมื่อคืนเนี่ยคือสองเดือนนะเศษๆสองเดือนกับอีกหนึ่งสัปดาห์เนี่ย แกยอมรับเลยนะครับว่ายังอยู่ในภาวะยากลำบากนะฮะสำหรับทั้งตลาดรถยนต์และก็สภาพเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดรถยนต์เชิงพาณิชย์ และแกก็บอกเลยครับว่าสภาพเศรษฐกิจโดยรวมกับสองเดือนแรกของปีนี้นี่นะครับมันไม่ราบรื่นมันไม่รู้สึกแฮปปี้เลยเหมือนกับอย่างที่เคยผ่านๆมาโอ้โห ท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าถ้าค่ายแบรนด์อย่างเงี้ยระดับเบอร์หนึ่งของฝรั่งเศสและยังต้องปลดพนักงานอย่างเงี้ยควรจะเรียกว่าปีชงของรถยนต์หรือไม่เนี่ยนะฮะเอาผมถึงถามท่านผู้ชมนะครับว่าเนี่ยฮะ ท่านผู้ชมคิดว่า ท่านผู้ชมจะซื้อรถคันใหม่หรือจะซื้อรถมือสอง ในช่วงที่เหลือของปีนี้ส่ง ถ้าใครคิดว่าซื้อคันใหม่ป้ายแดงพิมพ์ป้ายแดง ถ้าใครคิดว่าซื้อรถมือสองพิมพ์มือสองแล้วส่งมาอยากรู้นะฮะ ในปีนี้ที่เหลือเนี่ยนะครับประมาณสิบเดือนข้างหน้าระหว่างซื้อรถคันใหม่ป้ายแดงกับซื้อรถมือสองท่านผู้ชมจะซื้อรถคันไหน นะครับอ่ะให้ตัวเลือกที่สามไม่ซื้อเลยครับไม่ว่าจะเป็นป้ายแดงมือสองนะสามตัวเลือกนะฮะ ช่วงเวลาที่เหลือสิบเดือนข้างหน้านี้ท่านผู้ชมจะซื้อรถคันใหม่ป้ายแดงหรือจะซื้อรถมือสองหรือไม่ซื้อเลย ถ้าใครซื้อป้ายแดงพิมพ์ป้ายแดงฮะถ้าใครซื้อมือสองพิมพ์มือสองฮะ ถ้าใครไม่ซื้อเลยพิมพ์ไม่ซื้อเลยนะฮะแล้วส่งมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหคุณรัฐาซื้อป้ายแดงเลยนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะ การปลดพนักงานดังกล่าวเนี่ยนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งจะมาปลดหรือแม้ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งใหญ่นะครับเรโนลเปิดเผยซะด้วยซ้ำไปว่าเมื่อเดือนมกราคมเนี่ยนะฮะโรงงานอีกแห่งหนึ่งซึ่งชื่อว่าโรงงานมอสเซลซึ่งตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คืออีสานของฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะ เรโนลก็ไม่ต่อสัญญาจ้างพนักงานสัญญาจ้างเนี่ยเจ็ดร้อยคนในเดือนมกราคมนะฮะนั่นก็แสดงว่าเจ็ดร้อยคนเนี่ยปิ๋วไปตั้งแต่เดือนมกราคมกับโรงงานอีกแห่งหนึ่งของเรโนลนะครับดังนั้นด้วยสถานการณ์ทั้งหมดตรงนี้มันยังบอกได้ชัดเจนเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นสภาพเศรษฐกิจวงการอุตสาหกรรมรถยนต์วงการอุตสาหกรรมยานยนต์ยังคงเจอปัญหาปีนี้อย่างหนักหน่วงต่อไปอย่างแน่ๆและที่สำคัญอยากจะบอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่านับจากวันนี้เป็นต้นไป เจอสงครามภาษีเหล็กอลูมิเนียมทั่วโลกแล้วจากอเมริกา นั่นแหละครับที่เป็นตัวซ้ำเติมเข้าไปใหญ่ฮะเพราะรถผลิตจากอะไรครับเหล็กรถรถผลิตจากอะไรครับบางส่วนก็เป็นอลูมิเนียม และเจอทั้งเหล็กอลูมิเนียมเจอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปทั้งคู่นี่นะฮะ และท่านผู้ชมคิดว่าประเทศทั่วโลกจะไม่ตอบโต้ด้วยเหรอครับนะฮะอย่างล่าสุดเนี่ยสหภาพยุโรปเนี่ยแถลงเมื่อสักครู่แล้วนี่นะฮะว่าจะขึ้นอัตราภาษีตอบโต้ซัดกับสหรัฐทั้งเหล็กและอลูมิเนียมในอัตราสี่เท่าสูงสี่เท่า เมื่อเทียบกับอัตราเก็บภาษีเหล็กและอลูมิเนียมใน การเป็นประธานาธิบดีสหรัฐวาระที่หนึ่งของโดนัลด์ทรัมป์ก็สูงอยู่ดีสี่เท่าดีไม่ดีมันมันก็จะคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอบโต้นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับนะฮะเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องที่น่าห่วงนะครับสำหรับภาวะเศรษฐกิจที่ตอนนี้ทั่วโลกมีปัญหากันเรื่องนี้จริงๆนะครับได้แต่หวังนะครับว่าจะแก้ไขปัญหาแบบนี้ไปแบบไหนกันอย่างไรกันนะครับ